เราก็มาต่อกันนะคะ จนกระทั่งบุญปล่อยโคนะคะ คือบุญก็เอาซองจากที่วัดอะแล้วก็เอ่อตอนนั้นบุญก็ไปเดินแบบที่ภูเก็ตอะค่ะเป็นแบบผมนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีชุดให้เราใส่อะไรอย่างเงี้ยก็มีโยยศวดีมีเอ่อมีน้ำทิพย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเดินด้วยกันนั่นแหละ ก็คือนั่งเครื่องไปนะคะ แล้วก็เอ่อไปเดินที่มาริออตภูเก็ตบนก็เอาซองปล่อยโคไปด้วยค่ะ คือหลังๆเนี่ยบนแบบไปไหนบนก็ไปเดินแบบไปทำผมอะไรบนก็จะเอาซองจากที่วัดไปด้วยนะคะไปบอกบุญด้วย เพราะว่าที่วัดเขาจะสอนให้เราทำหน้าที่กัลยาณมิตร คือไม่ใช่ให้เราแบบสร้างบุญอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะไม่มีบริวาร แล้วก็เอ่ออย่างที่วัดก็จะมีมโนปณิธานให้เรารื้อสัตว์ขนสัตว์เป็นปราบมารภาคภาคปราบด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เอาแล้วบนก็ <laughs> เอาซองไปเลยนะ แล้วก็ชวนเพื่อนนางแบบอะทำบุญด้วยกัน ก็ส่งส่งซองซองไปรอบละรอบห้องแต่งตัวค่ะ ก็ปรากฏว่าแบบไม่ถึงสิบนาทีอะได้กลับมาห้าพันคือพี่พี่ช่างแต่งหน้าเขาเป็นเขาเป็นแบบเป็นเกย์อะค่ะเขาก็ถามว่าเนี่ยใครซองใครใครเป็นต้นคิดที่เอาซองมาบอกบุญในห้องแต่งตัวของนางแบบนายแบบอะไรอย่างเงี้ยบนก็บนก็บอกอืมแบบประมาณว่าหนูค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็ใส่มาห้าร้อยเออบนก็แบบอุ้ยสาธุพี่ทำผมพี่ช่างผมก็ใส่มาพันหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ได้ห้าพันบนก็ใช้ใช้ปัจจัยนะมามาปล่อยโคอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนเราได้อิสรภาพจากตรงนั้นด้วยมั้งบนบนรู้สึกว่ามันเป็นบุญปล่อยโคนะที่ทำให้บนอะกล้าที่จะเอ่อเลิกทำงานประจำไงมันเหมือนเราทุบหม้อข้าวตัวเองถูกไหมคะจากรายได้ที่แบบมันเยอะๆอะเอ่อคืออย่างบางคนต้องไปทำงานทั้งเดือนเพื่อจะได้เงินไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ป่ะแต่ว่าเราไปทำงานบางทีเราไปทำงานวันเดียวเท่ากับคนทำงานทั้งเดือนอย่างเงี้ยเออคือมันเป็นอาชีพที่มันได้เงินแล้วมันก็ฟุ้งเฟ้อฟุ้งฟริ้งแล้วก็มีเวลาว่างเยอะแล้วก็แบบสามารถไปนรกได้เร็วมากอะค่ะบนก็เลยแบบพอเอเจนซี่โทรมา บนก็บอกว่าเออบนไม่ไปทำงานแล้วนะบนเลิกแล้วนะแล้วบนก็เลิกใช้มือถือไปเลยค่ะเพราะถ้าเราใช้มือถืออยู่เขาก็ยังจะตามตามตามเราถูกไหมคะเพราะว่ามันมีหลายเอเจนซี่แล้วก็มีหลายคนเพราะรู้ว่าเราทำงานอาชีพนี้ทำมาตั้งเจ็ดปีอ่ะมันก็จะมี contact เยอะไงเพราะฉะนั้นบนก็ต้องเลิกใช้มือถือไปเลยไงเออเพราะว่าเพื่อนก็ชวนไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยโอ้โหแบบถ้าเราไม่เลิกใช้มือถือไม่มีทางหลุดแน่นอนบนก็เลิกใช้มือถือไปประมาณห้าปีนะคะก็ใช้โทรศัพท์บ้านคุยกับน้องสาวอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วบนเองอ่ะบนก็นั่งสมาธิมาประมาณแปดปีละที่ไม่ได้ทำงานทางโลกเลยนะคะก็นำบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะสาธุค่ะ